ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนสำหรับส่งคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงอีเวนต์ใหญ่นะทุกคนหรือว่าแคมเปญใหญ่แคมเปญใหม่นะครับทุกคนที่ตอนนี้นะครับมันอยู่ภายในตัวเกมครับทุกคนบอกเลยว่าเป็นเส้นทางนะครับทุกคนการเป็นนักแข่งเกมหรือว่าเป็นตัวแทนทีมชาติไทยไปแข่งระดับโลกเราไปแข่งฟุตบอลโลกภายในเกมได้เลยนะครับก็จะมีขั้นตอนอย่างไรกันบ้างเราการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็ทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับโอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงอีเวนต์ใหม่หรือว่าแคมเปญใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนที่มีมาอยู่ตอนนี้นะครับทุกคนก็คือเป็น FIFA E World Cup 2024 อันนี้ทุกคนก็คือตามที่ทุกคนเห็นอยู่เลยนะครับเป็น FIFA E World Cup 2024 นะครับก็ตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีก 5 วันเลยด้วยกันนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันก่อนแล้วกันนะครับก็คือเข้ามาที่ continue นะครับ ก็คือหลักๆนะทุกคนมันมีทั้งหมด 3 อีเวนต์เลยด้วยกันนะครับทุกคนเป็นอีเวนต์3 challenge นะครับ นี่ครับทุกคนเมื่อเราเข้ามาตอนแรกนะครับก็คือมันจะให้เลือกทีมชาตินะครับทุกคนอันนี้ก็ไม่เกี่ยวนะครับผมกับการแข่งขันของทีมชาติหรือว่าตัวแทนทีมชาตินะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ทีมชาติที่เราเลือกเล่นอีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับอันนี้คือไม่เกี่ยวนะครับผมเองก็ทำการเลือกทีมชาติสเปนมานะครับสำหรับทีมชาติที่เราเลือกอันนี้นะทุกคนย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันไม่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับทุกคนเพราะว่า ทีมชาติอันนี้นะครับมันเกี่ยวข้องกับทัวร์นาเมนต์การแจกทองฟรีตรงนี้เท่านั้นนะครับทุกคนนี่นะครับมันก็จริงๆมันจะมีระบุมานะครับว่าเป็นอีเวนต์ของนี่ทุกคน400 ล้านทอง210 ล้านทองอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเป็นการเลือกทีมชาติของตรงนี้นะครับย้ำนะครับว่าไม่เกี่ยวกับการแข่งขันนะครับเดี๋ยวการแข่งขันผมจะทำการระบุให้อีกทีแล้วกันนะครับ สำหรับ challenge คร่าวๆตรงนี้นะคนมีทั้งหมด3ราวหรือ3รอบด้วยกันนะครับรอบแรกก็คือเป็น Golden Goal นะทุกคนเล่นกับบอทนะครับผมก็คือยิงบอทให้ได้นะผมหรือว่าชนะบอทให้ได้นะครับก็ผ่านอีเวนต์ทันทีนะครับแล้วก็รับของรางวัลทันทีนะครับ ต่อมาที่ 2 ก็คือเป็นการเล่นกับบอทเช่นกันครับทุกคนอันแรกนะครับเล่นให้ได้ 1 แต้มภายใน 5 แมตช์ครับทุกคนอันที่2นะครับเล่นให้ได้ 3 แต้มภายใน 5 แมตช์นะครับแล้วก็ที่ 3 ก็คือเล่นให้ได้ 6 แต้มภายใน 5 แมตช์เช่นกันนะครับ เมื่อเล่นครบเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรับของฟรีนะครับแล้วก็จะได้เลื่อนขั้นมารอเล่นในส่วนของราวที่ 3 นะครับซึ่งสำหรับราวที่ 3 ตอนนี้นะผมใครที่เคลียร์รอบที่ 1 กับรอบที่ 2 เสร็จแล้วนะครับคือยังไม่สามารถเล่นรอบที่ 3 ได้นะครับคนเพราะว่ามันจะเปิดให้เล่นวันที่ 18 ทุกคนหรือว่าหลังจากการอัปเดตวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่ว่างๆตอนนี้นะครับยังไม่ได้เคลียร์นะผมก็สามารถเข้าไปเคลียร์รอบที่ 1 และรอบที่ 2 ได้เลยนะครับส่วนรอบที่ 3 ก็คือรอเคลียร์หลังการอัปเดตในส่วนของวันพฤหัสนี้นั่นเองนะครับ และในส่วนของเส้นทางการสมัครหรือว่าลงแข่งของทีมชาตินะครับ มีอย่างไรกันบ้าง เรามาดูทุกคนอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจ e-League Thailand นะครับทุกคน ก็คือเนี่ยทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่ในหน้าของ FIFA E แล้วนะทุกคนก็คือมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเนี่ยมีการระบุมานะครับว่าเป็น FIFA E World Cup 2024 นะครับทุกคน featuring กับ eFootball 2025 หรือว่า eFootball ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือทำการกดไปที่ 3 ขีดมุมขวาบนนะครับทุกคน จากนั้นก็ทำการกดเนี่ยทุกคน sign up นะครับผมหรือว่าเป็นการลงทะเบียนหรือกรอก ID ของเราที่จะสมัครนั่นเองนะครับ กดไปที่สีฟ้าตรงนี้ครับทุกคน แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เราทำการกรอก ID หรือว่าเป็นการลงทะเบียนอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือก่อนที่เราจะใส่อีเมลตรงนี้นะครับทุกคนเราต้องทำการลงทะเบียนหรือว่าไปกดไปที่ sign up กันก่อนนะครับทุกคน จากนั้นก็ทำการกรอกข้อมูลให้ครบนะครับ เพราะว่ามันสำคัญต่อการลงทะเบียนมากๆนะครับ ทุกคนก็ทำไปให้ครบกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ และเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับคนเราก็ทำการยืนยัน password หรือว่ายืนยันรหัสผ่านของเราตรงนี้ด้วยนะครับ และเมื่อเราลงทะเบียนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับคนเราก็กลับไปที่เมลที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือไปทำการกดยืนยันมันแบบนี้นะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะครับ และพอมาถึงตรงนี้นะครับ ทุกคนให้ทำการเลือกไปที่คำว่า Thailand นะครับคนหรือว่าเลือกไปที่ประเทศไทยของเรานะครับ และหลังจากนั้นนะครับทุกคนมันก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ให้เราทำการกดไปที่นี่ครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกเกมนะครับทุกคนเป็น eFootball 2024 นะครับ แล้วก็ใช้ชื่อตรงนี้ผมเป็นชื่ออะไรก็ได้นะครับผมอ่ะใส่คำว่า return แล้วกันนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับคนแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการลงทะเบียนหรือว่าสมัครนะครับทุกคนเกี่ยวกับการแข่งขันนะครับทุกคน eFootball นะครับทุกคนหรือว่าฟุตบอล e World Cup 2024 นะครับก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วที่เรียบร้อยประมาณนี้เลยนะครับใครที่สนใจหรือว่าใครที่อยากสมัครนะทุกคนเพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยนะทุกคนไปแข่งฟุตบอลโลกภายในเกมนะครับบอกเลยว่าเป็นการสมัครที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับทุกคนมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็ใครที่อยากสมัครนะครับก็สามารถทำตามที่ผมได้เรียงไปเมื่อกี้ได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่อยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะครับสามารถติดตามได้ที่ทางฝั่งของเพจนะครับทุกคน e-League Thailand ได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ก็อย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆเลยกันนะครับทุกคนร่วมสนุกนะครับเป็นตัวแทนของทีมชาติไทย ไปแข่งฟุตบอลโลกในเกม eFootball 2025 นั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Be a FIFA e champion.